สวัสดีค่ะ ช่อง PanLiKe ดอท คอม วันนี้เรามี เจ็ด ทริคดีๆ เลือกชุดว่ายน้ำสำหรับสาวอวบมาฝากค่ะ เชื่อว่าสาวอวบหลายๆคนที่เวลาไปทะเลแล้วจะต้องใส่ชุดว่ายน้ำจะไม่มั่นใจในหุ่นตัวเอง กลัวใส่แล้วโป๊ะไม่สวย เพราะหุ่นไม่ได้ผอมเพรียว ไม่มั่นใจในการโชว์รูปร่าง และมีปัญหาในการเลือกชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะ วันนี้เรามีทางออกให้คุณ ว่าก่อนที่จะถึงซัมเมอร์นี้เลือกชุดว่ายน้ำยังไงถึงจะสวยหรือหุ่นเจ้าเนื้อแบบนี้ควรจะใส่เลือกชุดว่ายน้ำแบบไหนดี ให้ถ่ายรูปออกมาแล้วอำพรางหุ่นได้ดูผอมเพรียว ใครๆก็ทัก อย่ารีรอไปดูกันเลยค่ะว่ามีแบบไหนกันบ้าง หนึ่ง เลือกชุดสีเข้มไม่มีลวดลาย การเลือกชุดว่ายน้ำแบบที่ไม่มีลวดลาย สีเข้มๆจะช่วยให้สาวอวบดูเพรียวและช่วยพรางสายตา ทำให้คุณดูเพรียวขึ้นกว่าชุดสีอ่อนค่ะ สอง เอวสูงทรงวินเทจ ข้อดีของการใส่ทรงนี้ก็คือ การเก็บช่วงสะโพกให้ดูเล็กลง กระชับขึ้น ทำให้บั้นท้ายของคุณเป็นทรงที่สวย และการใส่บิกินี่แบบกางเกงเอวสูง ก็จะช่วยเก็บพุงแล้วล่ะค่ะ สาม ชุดคอวีผ่าลึกโชว์หลัง ส่วนมากคนที่มีรูปร่างอวบมักจะมีหน้าอกใหญ่ตามไปด้วย ควรเลือกชุดว่ายน้ำที่เป็นคอวี แล้วโชว์หลังเนียนๆสวยๆ โดยทรงนี้จะทำให้คุณดูเพรียวขึ้นในส่วนบนค่ะ และที่สำคัญชุดนี้จะทำให้ช่วงคอของคุณดูยาวมากขึ้นด้วยค่ะ สี่ สไตล์ Cut Out Swimwear ถือว่าเป็นเทรนด์ที่มาแรงในช่วงนี้สำหรับชุดว่ายน้ำสไตล์ Cut Out ที่เป็นทรง One Piece แต่มีการเว้าที่เอวที่ไม่ทำให้โป๊เกินไป แต่ก็ยังคงความแซ่บไว้ อีกทั้งยังจะช่วยให้มี body shape ที่ดูสวยขึ้นด้วยค่ะ ห้า ชุดเสื้อครอปเอวสูง สาวอวบคนไหนที่อยากใส่ชุดว่ายน้ำแต่ไม่อยากโป๊เกินไป ชุดเสื้อครอปเอวสูงให้อารมณ์แบบสาวๆ ในยุค เก้าสิบ และจับคู่กับกางเกงว่ายน้ำเอวสูง ทำให้ช่วงเอวดูสูงได้อีกด้วยนะคะ หก ชุดว่ายน้ำแบบกระโปรง ชุดว่ายน้ำคนอ้วนที่เป็นทรงกระโปรง จะช่วยพรางสะโพกและต้นขาได้เป็นอย่างดี และอย่าลืมเลือกให้มีซับกางเกงข้างในจะได้ไม่โป๊ค่ะ เจ็ด ชุดว่ายน้ำแบบแยกชิ้น ชุดว่ายน้ำแบบสองชิ้นก็นับว่าเป็นทางเลือกที่ดี เพราะการแบ่งส่วนออกเป็นสองท่อนนั้นจะทำให้เราดูมีช่วงตัวที่บางลงได้ และช่วยพรางหน้าท้องได้ด้วยนะคะ